ฮัลโหล สวัสดีจ้ะ ได้เวลาทานอาหารแล้ว ดูนะ มะเขือเทศอยู่ที่สวน แจ่วบักเลนได้พี่น้อง ส้มผักเสี้ยน อันนี้จากฝีมือคุณแม่บัวนะคะ ที่ธรรมจารึกนะคะ ผักส้มผักเสี้ยน อันนี้ส้มผักกาด อันนี้แกงเรียง อันนี้มะระสด อันนั้นไข่เจียวมะระ แล้วก็แหนมจากขันทองสองฝั่งโขง ผักสวนครัวจากของสาวแหม่มภาวดี แตงจากต้น น้ำโอเลี้ยงจากแม่เดือนเต็มนะคะ ได้เวลาทานข้าวมาได้พี่น้อง กินข้าวน้ำกัน คือแหม่มมีความคิดอย่างนี้นะ ไม่รู้ใครคิดเหมือนมันหรือเปล่า เมื่อคืนนี้ฝัน ฝันแปลกมาก มีฝันว่าเจอขันโตกแบบเนี้ย ก็เลยถ้าใครเป็นเจ้าของร้านอาหารแหม่มมีความคิดว่า อาหารญี่ปุ่นเขาทำอย่างละนิดอย่างละหน่อย ให้เราแบบกินได้หลายอย่าง เมนูแบบนี้ถ้าใครมีร้านอาหารนะ บอกได้เลยว่าน่าจะทำมาเป็นแบบมีทุกอย่างอาหารอีสานที่แบบที่เราสั่งได้อย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้มันมีแรงบันดาลใจไงแหม่มก็เลยเอออะทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็เลยได้มา อันนี้แหม่มจากสวนนะคะ ล้างเรียบร้อย ที่มันมีแมงบ้ง <laughs> เจาะนี่ก็คือแสดงว่า ไม่มีพิษไม่มีภัย แมลงกินได้เราก็กินได้นะคะ นี่เป็นครั้งแรก ผักนางเลิศได้มาจากไสบุจำบ่ได้ละแม่น้องสิงห์บ่นี่ เอาให้ ได้กินแล้วเด้อน้องสิงห์ได้กินสามใบ แล้วก็ผักข้าวตองแม่วาลีเวนตุล่าเอาให้ นี่แม่ หนูก็ได้กินละ วันนี้จะเอาแบบสุขภาพอย่างเดียวสะระแหน่นะคะ นี่ต้นผักกาด ผักกาดนี่เอามาแต่บ้านน้องสิงห์เด้อนี่เด้อ <coughs> I love you <coughs> บักทั่วก็อยู่แถวนี้ล่ะ แกงเรียง <coughs> โอ้ย แตงโมนี่ก็หวานหวานน้องคิม I'm sorry I drink first before you came อันนี้ก็เป็นแหนมจากร้านขันทองสองโขงอันนี้ซื้อมานะ นอกนั้นทำทานเองจะบอกเรียนหาก็สิเห็ดเมื่อกี้นี่สดสดอือหือ ผู้ชมทางบ้านบอกว่า อยากเห็นสาม Mam กิน กินข้าวให้เบิ่งแน่ กินข้าวบะ <coughs> เจ้าบักเลน บางครั้งคนเราเนาะก็ แต่งให้ตัวเองก็ต้องให้สวยหน่อยก็ดีเหมือนกัน ปกติพวกเราไปวัดเรามีแต่แต่งให้วัดให้พระสวยๆเนาะ วันนี้เพื่อตัวเองขอแต่ง ถึงไม่สวยมากก็ให้มันน่ารัก มันก็จะทำให้เราน่ากิน ค่อยบอกแม่นบ่ บ่กล้ากินคนเหนียวยานเอวหาย อืม ผัก กินง่ายอยู่ง่าย เดี๋ยวก็โต คุณแม่บัวแซ่บจริงๆเลยต้มผักแม่น่ะ อือหือ รสชาติ
ไก่ขันเตือน จันเคลื่อนดับดวง
ถึงเมื่อคืนนี้กลับมาถึงเมื่อคืนนี้ เสร็จภารกิจทุกอย่างไปได้ดี อือหือ กรอบ
บางบางไอดิน โชยกลิ่นรวยรินซักพวง ลมหวนยียวนล่อรวง
มาพี่นิกกี้ สบายดีนะคะ พี่หนูพิน แจวเอื่อยน้องยังบ่ได้ไปเอาเลย เมื่ออื่นพุ่นอาจสิเข้าไปหาเด็กน้อย เขาบ่ว่างเดี๋ยวน้องสิขับรถไปเองก็ได้
ด้วยค่าของใจ
อืม
จุนเจือพริกบ้านเหนือส่วนเกลือบ้านใต้ ซึมซับจับดวงฤทัยไม่เคยคลายรัก
มาละ
จากกัน ปรีดริงร้อง
ใครจะเชื่อว่ากินแบบนี้ใช่ไหม นี่แหละของหมักหนู
ราตรีกลับมาเยือนใหม่ เรื่องเรไรจะผู้ประทาน ดังหนึ่งดนตรี มโหรี
กินข้าวกับน้ำพริกสิคะมันถึงจะสะจะสวย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง อืมตุ้ยกินจังซี่มันจังของแท้
ป่าลำเนา จะขอเอาเป็นเหย้าเรือนตาย
อยากเห็นหน้าวะติ
ยึดมั่นมุ่งหมายไม่เคยวายจวบกาย
หน้าเห็นกันทุกวันอยู่แล้ว กินอะไรแบบแปลกๆมั่ง
แสนดื่มด่ำเย็นช่ำลมคำ
อืม
ท้องฟ้า
ว่าจะได้พี่หนูพินมันมีแว่นตา
พระพายโชย ผ่าน
ดีที่สุดแปลเองถูกต้องค่ะเพราะเด็กเขาทำงานเข้าใจ เมื่อคืนนี้กลับค่ำแล้วไม่อยากแวะ กินหอดเจลพี่หนูพิน อืม อืม กลัวเขารู้ว่านางงามกินข้าวดังเสียงกรอบกรอบ <laughs> อ่ะขอมาจัดไป อือหือไม่อยากจะบรรยาย มาเด้อมาเด้อ อย่าบักเลนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตีตาเลยหนูแหม่มเนี่ยว่าท่าน จ้าจ้าเดี๋ยวไปเอาพี่ อันนี้ผักเคี่ยวพู ผักนางเลิศ ผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่ผักนางเลิศแล้วก็ผักคาวตอง หรือว่าภูคาวนะคะแก้ พิษภัยต่างๆแต่แก้จนไม่ได้ใช่ไหมพี่หนูพิน นี่ มาเด้อพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเซนิโก้ <laughs> อ่าเซนิโก้เจอกันวันที่ห้าวันเดียวนะจ๊ะจัดไป วันเกิดลูกสาวพี่ พี่เพชรนะคะ จัดเต็มอ่า นี่ อ่าถูก อืม Birthday ใครพี่หนูพิมพ์ วันที่เท่าไหร่
บางบางไอดิน โชยกลิ่นรวยรินสักพวง ลมหวนยียวนล่อรวงแกว่งไกวพวงสีทองอำไพ ภาคภูมิใจ บ่าแบกไทยไล่ควายสู่นา เพลิดพลอยมีหอยปูปลา
หน้าไม่สวยดูอยู่หรอ
หาด้วยค่าของใจ การุณจุนเจือ
โอ้ยเสียหายไปอยู่บ่าพี่ birthday นะ บ่รังเกียจบ่โควิดนะ ถามก่อน
จากกัน ปรีดริงร้องกริ่งก้องทั่วท้องบ้าน
อืม
ราตรีกลับมาเยือนใหม่
โอ้ยพี่สาวกับพี่สาวเถอะเวียกเต็มหน้าเจอบ่ได้แล้วต้องบอกแล้วเนาะ
ดังหนึ่งดนตรีมโหรีถวย
ให้ไปก็ไป ขอเพียงแต่ส่งตัวมา <laughs> ขอเพียงแต่ส่งตัวมาจะบินไปทางใด อือหือ
เป็นเหย้าเรือนตาย ฝากฝันยึดมั่นมุ่งหมายไม่เคยวายจวบกายร่วงโรย
อืม อร่อย
ดื่มด่ำเย็นช่ำลมค่ โบกโบยท้องกว้าวดอกขาว
เดี๋ยวใกล้ๆจะลาลงจะจะให้ดูหน้า หน้าอันแสนธรรมชาติ วันนี้หรือเมื่อวาน birthday น้องน้องจัสมินใช่ไหม Happy birthday นะ Happy birthday นะคะ ขอมีความสุข อืม
ป่าลำเนา จะขอเอาเป็นเหย้าเรือนตาย ฝากฝันยึดมั่นมุ่งหมายไม่เคยไว้
นั่งทานข้าว
ร่วงโรย
อยู่ตรงเถียงนาน้อย สบายๆคนเราบางครั้งก็ต้องอยากอยู่แบบธรรมชาติเนาะ
เย็นช่ำลม
เราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ค่ะ ยามสวยก็ค่อยสวย เนาะ
พัดต้องกิ่ง
น้ำโอเลี้ยง อยู่อเมริกานะคะ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ ก็ชีวิตสบายๆของแหม่มนะคะ ก็จะอยู่แบบเนี้ย อยู่แบบพอเพียง เวลาเราไปออกสังคม อาหารการกินเราก็ต้องแบบ ตาม เจ้าภาพหรือตามที่แฟนคลับหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆต้อนรับนะคะ ต้องขอบคุณมาก แล้วก็ขอบใจ พี่น้องทาง ครอบครัวแก้วดาราเนาะ เพิ่นก็เป็นครอบครัวของ พี่น้องทางเมืองหลวง เพิ่นก็ต้อนรับดีดีโดยโดยเฉพาะพิเศษสุดเอื้อย เอื้อยลีเนาะ สุดใจเลยเอื้อยกินปลาพัน กินไปกินมาสี่พันบาทโถ
อุ่นอุ่นอรุณเบิก
ปลาดุกสี่พัน เอ้าปลาพันเนี่ยตัวละพัน กินสี่ตัวก็สี่พันเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นก็จัดแจง birthday ผู้ใดบุล่ะ birthday เด้อ แล้วก็ birthday น้องตูเนาะ
ลมหวนยียวนล่อ
อืม
แกว่งไกวพวงสีทองอำไพ ภาคภูมิใจ บ่าแบกไทยไล่ไป
นี่คือหน้าธรรมชาติของหนูแหม่มนะ อ้วน
มีหอยปูปลา คอยส่งหาด้วยค่า
หลายคนบอก อยากเห็นพี่แหม่มหน้าธรรมชาติได้ค่ะ จัดให้ <laughs> จัดให้ค่ะ
ซึมซับจับดวงฤทัยไม่เคยคลาย
อืม อร่อยนะ
จากกัน
ช่วงนี้โควิดแล้วก็ ก็ยังต้องระบาดเหมือนเดิม แต่ว่า แต่ละวัดแต่ละสถานที่ก็บางวัดก็ยังปิดอยู่ บางวัดก็เปิด เปิดแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็เปิด
ดังหนึ่งดนตรี
มีโอกาสไปทำบุญที่นั่น ก็เลยถือโอกาสทำบุญให้ อันพี่หนูพินจำได้บ่ไอ้ต๊อดน่ะ ครอบครัวพี่น้องไทยดำ ผัวเอื้อยอัน เมื่อปองนะน้องไปขายแป้งให้เรานะจื่อได้บ่ เพิ่นเผาเมื่อวันที่สิบเก้าบ่ได้ไปแล้ว พอดีเมื่อวานมันอยู่ แอล เอ ก็เลยถือโอกาสเฮ็ดบุญให้เราเลย เพิ่นฝังเมื่อเมื่อวานนี้ตัว ที่ว่าอันพี่สาวเพิ่นเอื้อยจันทร์นะนั่นแหละก็มีคู่แฝดอยู่ฟลอริดาคนหนึ่งอะเอื้อหนูพินจำได้บ่เออนั่นแหละ เพิ่นเพิ่นฝังเมื่อวานนี้เด้ ยังว่าโอ้ยเสียใจนำเพิ่นอยู่ บ่มีหยังตอบแทน ไว้โทรหาไอ้แขกอยู่ มื้อร้อยวัน มื้อร้อยวันสิไปเฮ็ดบุญนำเราอยู่เบิ่งก่อน โอเคเด้อสิลาลมเด้อบัดนี้ Have a good day. แลนดี้บ่ ไม่ลืมหรอกวันเกิดพี่หนูพินน่ะเบิ่งก่อนเด้อเอ้ยเดี๋ยวน้องสิโทรหาโอเค บายกินเพื่อเบิดสุคน Thank you for watching. Bye bye. See you again. สบายดีเด้อทุกคน มาเด้อกินตำบักหุ่ง ใส่มะละ อาหารว่าง อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ผักคะน้า อร่อยไม่อร่อยดูเอาก็แล้วกัน Mam Cooking สวัสดีอีกครั้งค่ะ จัดไป การรอคอยแล้วแล้วก็มาถึงแล้ว จัดให้แล้วนะคะ เอาปลามาผสมกับน้ำพริกค่ะพี่ก้อย จัดไป บอกได้เลยว่า พริกในสวนสามารถทำได้สามแบบ แบบนี้ป่นแห้ง แบบนี้แจ่วน้ำพริก แบบนี้ป่นเปียกนะคะ จัดให้แล้วก็ผัก ขอบอกนะนี่คืออเมริกานะจ๊ะ Good Morning ประเทศไทยนะคะ Good Morning ประเทศลาวเด้อ นี่คืออเมริกาเด้อพี่น้อง ผัก กาดกินกับป่นผักกาดหืนกินกับป่นแตงก็อยู่ในสวน ถั่วก็อยู่ในสวน เอียงก็อยู่ในสวน ปลาก็อยู่หนอง <laughs> ไม่รวยวันนี้จะไปรวยวันไหนน่ะ มาดื่มโค้กอากาศร้อนๆ อืม
ส่วนเครือบ้านใต้
ชื่นใจ สบายดีพี่น้อย Good morning Australia นี่ล่ะเฮาละลาวอีสานเด้เนาะพี่น้อยเนาะเฮาสิอยู่ไสเฮาก็บ่ลืมบ่ลืมบ้านเฮานะแม่เนาะ ฉันหลงรักคนผู้หญิงชื่อน้อย เฝ้า ง้อเฝ้าคอย แต่น้อยไม่เคยเห็นใจ เห็นใจน้องแน่พี่น้อย โอ้ my god แตงสวยไหมคะพี่น้อย <laughs> ตำแจว ทายสิแจ่วป่นนี้จะไปอยู่ที่ใดใครจะได้บอกเด้อ เดี๋ยวสาวแหม่มจะส่งไปให้ โอ้ย ไปแล้วได้พี่น้อย อดไม่ไหวละ กินข้าวละ ไม่ได้กินข้าวมาสี่มื้อเลย เพราะว่าพี่น้องทาง ซานดิเอโกเลี้ยงดีหลาย พี่เอ้ยวันเกิดหนูเลี้ยงทั้งเดือน คนนั้นก็พาไปกินกุ้งกินปู จนแบบ อือหือ แบบหน้าท้องนี่เบิ่มเทิ่มเลยพี่ ต้องไดเอทโอ้ยแมลงวันแขกไม่ได้เชิญ ทำไมอ่ะ มันตามปลาร้ามาแสดงว่ากินปลาร้าแรงมาก ก็ที่ไปซานดิเอโกขอบคุณพี่น้องไทยลาวนะจ๊ะ น่ารักมากเลี้ยงดูโดยเฉพาะเอื้อยลีเนาะ อ่า พี่น้องทางเพิ่นเอิ้นว่าไทยเมืองหลวงเนาะเพิ่นเลี้ยงดีหลายขอบใจหลายๆน้ำใจเนาะ แล้วก็น้องนุ่งที่ว่ามาอุดหนุน แล้วก็ขอบขอบคุณน้องแพทกับครอบครัวนะคะ เลี้ยงเมี่ยงคำนะคะ ทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ขอบคุณพี่ออดี้ด้วย ทำอะไรให้กินเยอะแยะเลย แล้วก็ขอบใจเอื้อเพชรเนาะพาไปกิน กินหลายเลี้ยงหลายเอวน้องแมมหายเลย ต้องไดเอทบ่กินข้าวสามมื้อหาก็จะได้กิน จ้ะพี่น้อยเดี๋ยวหนู เอ่อไลฟ์สดเสร็จแล้วหนูจะโทรกลับเลยจ้ะคุณได้คิวเดี๋ยวนี้ค่ะ นี่แหละ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เลี้ยงดูปูเสือนะจ๊ะ น่ารักมาก หนูเน่ะต้องไดเอทกินแต่ผัก อืม ขอบคุณน้องนาด้วย ขอบคุณทุกที่ที่เจอกันนะคะ ดูดอกแคนตัสหนูมันบานแล้วนะ หมอไม่ได้ได้จะได้มาเหรอ น้องคนสวยน้องแพทนะคะ มอบให้ ขอบคุณค่ะคุณแม่หมอ ขอบคุณไมตรีจิต ขอบคุณทุกคนเลย น่ารักจริง ๆ อ่ะ ไปแล้วนะ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่ออย่าว่ากันเนอะขอโทษหลายๆ ขอบคุณ พี่การเลี้ยง birthday ขอบคุณน้องนางงามของเราเลี้ยง birthday ขอบคุณ ผู้ใดละมูของเออเพชรบะทุกคนน่ารัก แล้วก็ให้ของขวัญ birthday ถูกใจทุกคนเลย เดี๋ยวว่างจะค่อยๆทยอย หม่ำข้าวก่อนนะจ๊ะ Bye love you all จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณแม่ๆด้วย ทุกคนด้วยเนี่ยพูดถึงแม่ก็มาเลยแม่น้อม กินบอสิจงใบไห่อีแม่คุณแม่ขาวนะเพิ่นบวชชีเนาะ อ่ะ สาธุ Happy birthday ดรแหม่มด้วยนะคะ ไม่ได้ไปร่วมงานนะคะ อยู่บ้านต้องทำสวนจ้า ไปแต่แซ่บคักเนาะ เอาบ้านนอกบ้านนอกได้ไหม ลูกสาวแม่เนี่ยบ้านนอกบ้านนอก คอยเป็นคนบ้านนอกค่ะอ่ะ กินคนเดียวพูดคนเดียว อืม สวัสดีค่ะพี่แอนนาเยอรมัน ผักเนี่ยสวนปลูกจากมือนะอีแม่ ไม่ได้ไปซื้อตลาดมาเด้อ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็จะเอากับข้าวไป ถวายวัด ขอบคุณน้องมาริน่านะคะที่ ซื้ออาหารกระป๋องให้พี่ทำไปวัดเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่ออดี้ด้วยขอบคุณทุกคนน่ะอ่าที่เจอกันนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ bye เดี๋ยวแขกไม่รับเชิญมาแมงวันตอม bye bye อืม พี่เอ่อ พี่ก้อยศรัทธาบอกว่าเอาปลามาใส่หนูจัดให้แล้วนะพี่ก้อย สดชื่น แอบมาดูแคนตัสอืม ยังไม่สิ้นสุดเดือนสิงหานะ ยังทานเค้กยังไม่จุใจเลยเพิ่งได้สามเค้กธรรมดาแต่ละปีถ้าไม่มีโควิดเนี่ย หนูจะได้เค้กประมาณไม่ต่ำกว่าสิบอันนะแม่นอม อาทิตย์หน้าจะได้ไหมเนี่ยถ้าได้จะจะได้เข้าไป <laughs> ยังยังรับอยู่นะคะน้องเค้กวันเกิดนะยังไม่ปิดการรับนะคะ ขอบคุณพี่น้องทางฮิวตันเด้อขอบใจกระแดงเด้อขอบใจแม่ตีที่ดีๆน่ารักน่ารัก อุดหนุนกันไปช่วยกันไปเนาะ บายแมงวันมาเร็ว ขนาดอยู่ไม่กายังมีแมงวันนะเนี่ยตามประแดกมาได้นี่ไปละบาย Good morning จ้ามาเด้อแจวบักเลนสาวสีเชียงใหม่เด้อนี่เด้อ แจวบักเลนสาวสีเชียงใหม่ ทำไว้ให้แขกจะมีแขกมาบ้านโอ้ไม่ใช่อินเดีย <laughs> แจวบักเลนสูตรแม่ตู้ให้มานสวนบักเลนอยู่หลังบ้านนี่แหละคืออเมริกา มะเขือเทศมันเยอะ แล้วก็เอามาไม่ต้องไม่ต้องปิ้งนะเอามาต้มใส่หม้อเลยหั่นกระเทียม หั่นหัวหอมใหญ่ใส่เนี่ยหม้อหนึ่งต้มเข้าไป แล้วก็มาบี้บี้ไม่ต้องใช้ครกหรอกบี้บี้บี้ หั่นนี่เป็นเครื่องเทศที่สมุนไพรที่ดีที่สุด เดี๋ยวจะจะเลือก ถ้วยหนึ่งเอาไปถวายพระเพราะพระอาจารย์ ท่านบอกว่าชอบน้ำพริกอ่าลองดูอันนี้ก็จะเก็บไว้ทานด้วยแล้วก็ให้พี่ๆด้วย อันนี้สตอนะคะของฝาก จากพี่สาวแม่ครัวหัวป่านะคะ เดี๋ยวจะไปถวายอันนี้นะคะแกงไตปลามีสตอด้วยอันนี้จะไปถวายพระ สำหรับวันนี้นะคะก็มีแจ่วน้ำพริกอ่า มีแค่สองอย่างนี้เดี๋ยวจะไปดอกไปหน้าวัดนะคะ นอกนั้นอันนี้ก็จะไว้ทานตัวเอง แล้วก็เอาให้ฝากพี่สาวด้วย อันนี้เออเรียนเด้อฝากเจ้าเด้อเดี๋ยวสิว่าอัน อันนี้ของน้องสิงห์เด้อเดี๋ยวสิว่าโอ้ยเอื้อแหม่ม เคลื่อน เอาบ่ต้อนแน่อันนี้น้องสิงห์เด้อของเจ้าเด้อ ปั่นกันกับน้องอันน้องสาวน่ะ น้องบี้น่ะกินด้วยกันอย่าตีกันล่ะ อันนี้ของของแหม่มเอง อู้แจ่วบักเลนแซ่บถ้าจะให้อร่อยมันต้องผักชีลาวแต่ว่าเอาหอมป้อมใส่ก็ได้ละ เก็บไว้ทานสอง สองกระปุก โอเคนะจ๊ะเอาบุญมาฝากนะคะนี่คือ ผลผลิตจากเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหลังหลังบ้านนะคะที่มะเขือเทศที่เห็นน่ะเอามาทำแจ่วบักเลน นี่บายบายเอาบุญนำกันเด้อไผนี่ คำแก้วลี โอเคบาย
ไก่ขันเตือนจันเคลื่อนดับดวงลับลา อุ่นอุ่นอรุณเบิกฟ้า สุริยาโผล่มาแย้มดวง บางบางไอดิน โชยกลิ่นรวยรินซับสวง ลมหวนยียวนล่อรวงแกว่งไกวพวงสีทองอำไพ ภาภูมิใจ บาแบกไทยไล่ควายสู่นา เพลิดลอยมีหอยปูปลา คอยส่งหาด้วยค่าของใจ การุณจุนเจือพริกบ้านเหนือส่วนเกลือบ้านใต้ ซึมซับจับดวงหรือไทยไม่เคยคลายรักไปจากกัน รีดริงร้องกริ่งก้องทั่วท้องบ้านไผ่ ราตรีกลับมาเยือนใหม่ เรื่องเรไรจับคู่ประชัน ดังหนึ่งดนตรีมโหรีถวยเทพสร้างสรรค์ พื้นป่าทาบทาแสงจันทร์บุพาหลายพันกันกลิ่นหอมโชย ป่าลำเนา จะขอเอาเป็นเหย้าเรือนตายฝากฝันยึดมั่นมุ่งหมายไม่เคยว จวบกายร่วงโรย แสนดื่มด่ำเย็นช่ำลมคำโบกโบยท้องกว้าวดอกขาวร่วงโปรยพระพายโชย ผ่านพัดต้อง กิ่ง ป่าลำเนา จะขอเอาเป็นเหย้าเรือนตาย ฝากฝันยึดมั่นมุ่งหมายไม่เคยวายจบกายร่วงโรย แสนดื่มด่ำเย็นช่ำลมคำโบกโบยท้องกว้าวดอกขาวร่วงโปรยพระพายโชย ผ่านพัดต้อง กิ่ง ไก่ขันเตือนจันเคลื่อนดับดวงลับลา อุ่นอุ่นอรุณเบิกฟ้า สุริยาโผล่มาแย้มดวง บางบางไอดิน โชยกลิ่นรวยรินซับสวง ลมหวนยียวนล่อรวงแกว่งไกวพวงสีทองอำไพ ผ้าภูมิใจ บาแบกไทยไล่ควายสู่นา เพลิดลอยมีหอยปูปลา คอยส่งหาด้วยค่าของใจ การุณจุนเจือพริกบ้านเนื้อส่วนเกลือบ้านใต้ ซึมซับจับดวงหรือไทยไม่เคยคลายรักไปจากกัน รีดริงร้องกริ่งก้องทั่วท้องบ้านไทยราตรีกลับมาเยือนใหม่ เรื่องเรไรจับคู่ประชัน ดังหนึ่งดนตรี มโหรีถวยเทพสร้างสรรค์ พื้นป่าทาบทาแสงจันทร์บุพาหลายพันกันกลิ่นหอมโชย ป่าลำเนา จะขอเอาเป็นเหย้าเรือนตาย ฝากฝันยึดมั่นมุ่งหมายไม่เคยไว้จบกายร่วงโรย แสนดื่มด่ำเย็นช่ำลมคำโบกโบยท้องกว้าวดอกขาวร่วงโปรยพระพายโชย ผ่านพัดต้อง กิ่ง ป่าลำเนา จะขอเอาเป็นเหย้าเรือนตาย ฝากฝันยึดมั่นมุ่งหมายไม่เคยไว้จบกายร่วงโรย แสนดื่มด่ำเย็นช่ำลมคำโบกโบยท้องกว้าวดอกขาวร่วงโปรยพระพายโชย ผ่านพัดต้อง กิ่ง